มาทำความรู้จักชนเผ่าที่เปลี่ยนชายเป็นจระเข้ค่ะ
โอ้โฮสยองมากๆคุณผู้ชมแต่นี่คือเรื่องของความเชื่อนี่คือชนเผ่าแชมบลิกคุณผู้ชมอยู่ในปาปัวนิวกินีค่ะพี่นิกเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเคารพแล้วก็บูชาต่อจระเข้ด้วย
ใช่ ใช่ เพราะจระเข้นี้มีประวัติยาวนานมาก และที่สำคัญเป็นจระเข้กินคน
ใช่ โอ้โฮ
คือตอนแรกอะคือเขาอาจจะทำด้วยความกลัวแล้วเสร็จมันเป็นเหมือนแบบ
อา อืม
กุศโลบายว่าเราต้องทำผู้ชายในหมู่บ้านน่ะให้แข็งแกร่งเพื่อที่จะสู้รบกับจระเข้ตัวเนี้ยได้
สุดยอดมาก
อืม
ฉะนั้นวิธีการของเขาคุณผู้ชมฟังดีๆนะฮะเขาจะมีพิธีกรรมกรีดเนื้อพี่นิกกรีดเนื้อให้เป็นริ้วๆจนเกิดเป็นรอยแผลขรุขระค่ะคล้ายหนังจระเข้
ถูกต้องโอ้โฮคุณผู้ชมนึกภาพค่ะ
อืม
จากผิวที่เราเรียบๆอะ
ใช่
จะต้องทำผิวเนี้ยให้มันเป็นตะปุ่มตะป่ำเหมือนหนังจระเข้อะ
ลึกลงไป2เมตรพี่นิกรอยแผลและจะบอกว่าสิ่งเดียวที่บรรเทาความเจ็บปวดได้นั่นก็คือสมุนไพรที่มีฤทธิ์ในการช่วยรักษาแผลเท่านั้น
อืม โอ้โฮ
ฉะนั้นที่น่าเศร้า
ค่ะ
จะมีบางคนเนี่ยทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับพี่นิกแล้วก็ต้องเสียชีวิตไป
อื้อฮือ คือชายที่จะต้องเหมือนแบบว่าทดสอบความเป็นชายอะโดยปกตินะคะแต่ละชนเผ่าจะมีวัฒนธรรมแตกต่างกันส่วนใหญ่แล้วพอชายหนุ่มเด็กหนุ่มที่กำลังจะโตเป็นแบบชายเต็มวัยเนี่ย
ถูกต้อง ใช่ อืม ค่ะ
คุณจะต้องผ่านการทดสอบของเผ่า
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบบใช้มือให้มดกัด่ก็เถอะแต่ชนเผ่านี้นะคะแซมบิเนี่ยเขาจะใช้ในการที่จะแบบทำตัวเอง
ใช ใช
ทำแบบทำลายจระเข้บนผิวหนังของตัวเอง
่ Oh my god
เออแล้ว
จริงๆแบบน่ากลัวนะพี่นิกแต่สุด่ท้ายพอเขาหายแล้วเนี่ย
ใชๆ อืม
เขาได้มีการจัดงานเฉลิมฉลองนะผู้ชายก็จะไปแต่งตัวสวยสดงดงามของเขาเพื่อออกมาฉลองกันและนี่ก็คือเหมือนเป็นการนะฮะแสดงให้เห็นว่าพวกเขาได้ผ่านความเจ็บปวดและก็พร้อมแล้วที่จะแสดงถึงสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งความเป็นชายชาตรีที่จะปกป้องเผ่าพันธุ์นี้ให้อยู่รอดได้
อืม ใช่ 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 นั่นก็คือวัฒนธรรมที่เราอะจะต้องเคารพและให้เกียรติค่ะ
ถูกต้องขอคัตเตอร์กรีดพี่นิก
ว้าไม่ได้
ได้ไหม <laughs>
<chuckles>